สวัสดีครับฟาร์มสุขข้างบ้านนะครับ ก็จะพามาชมสวนฤดูฝนกันนะครับ ผม เนาะนี่ก็ฟ้าครึมๆนะครับครึมมากเลย ไม่มีแดดมาหลายวันแล้วครับผม พอถึงเวลาเขาก็จะตกเลยนะครับผม <laughs> มาตรงเวลาเป๊ะครับ ก็จะรกหน่อยนะครับ รอบๆสวนยังไม่มีเวลาทำ ช่วงนี้ก็ มีประมาณนี้ครับเพิ่งเคลียร์แปลงถอนหญ้าอะไรออกนะครับกำลังจะลงปลูกเนาะ ครับ แล้วก็ได้ปูผ้าไปครับ ให้ตัดหญ้า ไม่ทันนะครับ สมมุติผมตัด ฝั่งนี้เสร็จฝั่งนู้นยาวครับ ไปตัดฝั่งนู้นเสร็จฝั่งนี้ยาวอย่างเงี้ยครับ มันไม่ไหวจริงๆก็ต้องปูผ้าครับ ฝรั่งก็กำลังติดดอกติดผลนะครับห่อไปแล้วเป็นบางส่วน เนาะ ตรงคลองก็ หญ้าเต็มเลยนะครับ ส่วนตรงกลางคลองนั้นมีแต่ผักบุ้งนะครับ ไม่ต้องไปซื้อที่ไหนนะ ผัดผักบุ้งเดินเก็บเลยครับผม นะครับ ดินกำลังเตรียมดิน ตัวนี้ผมจะ ขุดไว้ถอนหญ้านะครับ แล้วก็ รดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยครับ ดูดิน กำได้แบบนี้เลยนะร่วนดีมากนะครับ ดินประมาณนี้อย่างร่วนนะครับผม เห็นไหม กำได้เลยนะครับ อันนี้หมักไว้ประมาณ1อาทิตย์ละ รดด้วยจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ แล้วก็หมักไว้ รดน้ำทุกวันด้วยนะรดพอชุ่มๆนะครับ เพื่อให้จุลินทรีย์เขาทำงานได้ดีเนาะ แปลงนี้ก็ลงปุ๋ยคอกไปครับ ก่อนปลูกผมก็ต้อง ถอนหญ้าแล้วก็พรวนดินอีกครั้งหนึ่งครับ ก็ลงปุ๋ยคอกไปแล้วก็ รดจุลินทรีย์หน่อกล้วยเหมือนกัน ครับประมาณนี้ อันนี้ก็กำลังจะเคลียร์ ทางเดินนะครับ จะปู ผ้าดำเหมือนกันเนาะ เคลเพิ่งลงไปแปลงแรกเองนะครับ เป็นสกาเลตดูอันนี้ผู้รอดชีวิตจากหนอนนะครับ เนี่ย เพิ่งจะเคลียร์หนอนได้เสร็จนะครับ ดูใบที่ โดนนะครับ เคลียร์ช่วงนี้ก็เริ่มลดลงแล้ว เพราะว่าผมฉีดพ่นทุกวันนะครับ เนาะชีวภัณฑ์ป้องกันหนอนนะครับ กำจัดหนอนพวกหนอนใยคะน้านะครับหนอน ต่างๆครับ เนี่ย ก็ม่วงดีมากอันนี้แดดร้อยนะครับ ก็เริ่ม กลับมาแล้ว ตอนแรก น่าจะขีดไปแล้วนะครับแต่ก็กลับมาตอนนี้ก็โอเคนะครับ ก็ลงกล้าไป แปลงนี้ครับ ส่วนอันนี้เป็นผู้เฒ่าผู้แก่นะครับ <laughs> ที่อยู่ในสวนอยู่มานานแล้วแหละก็จะมีโละบ้างนะครับ เนี่ยก็ดูแลกันสุดฤทธิ์นะครับ ช่วงหนอนลง นะครับ นี่ก็ โหดเหลือเกินนะครับ ดูกลางลำต้นโดนหนอนแทะครับ พวกใบพวกนี้ผมก็จะเก็บนะครับ ไปทำพวก ซุปก้อนผัก เดี๋ยวคอยดูนะครับ คลิปซุปก้อนผัก ตรงนี้เป็นแปลงข้าวโพดครับ เพิ่งลงข้าวโพดไป หยอดไปหลุมละ2เมล็ดนะครับ แล้วก็หมาก็มา นี่รอยตีนหมา มันก็มา กัดกันใส่แปลงผมเนี่ย เกือบเละนะครับ เนี่ยที่มี2ต้นนี้ก็ต้องถอนทิ้งนะครับ ผมหยอดหลุมละ2ต้น ถอนทิ้งไป1ต้นนะครับ เหลือต้นที่แข็งแรงไว้ อันนี้ก็เอาไปปลูกต่อได้นะ เอาไปซ่อมต้นไหนที่ตายนะครับผม ก็เอาไปปลูกต่อได้ แต่ผมจะทิ้งเลย ไหนๆมันก็ไม่แข็งแรงแล้วครับ อันนี้เป็นแปลงข้าวโพดนะครับ ต่อไปเป็นแปลงสลัด ตัวนี้เป็น ผักกาดหอมอิตาลีที่แคระแก่นนะครับ แปลงนี้ผมย้ายช้าครับผม ย้ายกล้าประมาณ 25 วันนะครับ ผมย้ายลงมาปลูกเนาะ มันก็เลยแกลนแบบนี้แหละครับ เท่าที่เห็นแต่ถามว่ากินได้ไหมก็ได้นะครับผม อันนี้ ค้างยานางรกมากจะได้เคลียร์ตรงนี้ ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะมีสะพานครับผม สะพานที่ข้ามเกาะไปตรงนู้นนะครับ ส่วนผลไม้ยังไม่เริ่มปลูก ก็กำลังจะ เริ่มปลูกในเร็วๆนี้นะครับ เนี่ยเกาะที่ผมบอกมีแต่ผักบุ้งครับ ตรงนี้ก็เป็นคลองน้ำว่าจะปล่อยปลานะครับ แต่ตอนนี้ยังซุดยังไม่หายเลย ยัง ถล่มลงมาเรื่อยๆนะครับ เนาะเกิดจากการผิดพลาดที่ไม่ ได้ขุดทำเบิร์มไว้นะครับ ก็ไม่เป็นไร เนาะ นี่ครับ มะพร้าวกำลังติดลูกเลยนะครับผม เยอะมาก แต่ไม่ได้ติดทั้งหมดนะ ก็จะมีร่วงมีอะไรบ้างครับ เนี่ยโตละ พอได้ เอาไปต้มใส่กับน้ำซุป <laughs> จิ้มจุ่ม ครับ สองแปลงนี้ก็กำลังเคลียร์ฮะ ที่เพิ่มมาใหม่ก็จะเป็นค้างตัวนี้ครับผม มีแพลนว่าจะปลูกแตงโมนะครับ แต่หาสายพันธุ์ที่มันแบบ ต้องการยังไม่ได้นะครับ สายพันธุ์ที่แบบ ปลูกยากๆหน่อยนะครับ ถ้าปลูกแตงโมธรรมดามันก็ธรรมดาเกินไป เพราะว่าเราปลูกน้อยๆเนาะ ก็เน้นที่มันแบบแปลกแล้วก็ แตกต่างจากคนอื่นไป ครับ ค้างตัวนี้ก็ทำง่ายๆนะครับ ผมใช้ไม้ไผ่แล้วก็ cable tie รัดเลยนะครับ ก็ซื้อมาจากมิสเตอร์ DIY นะ cable tie ทุกวันนี้ทำง่ายครับ อุปกรณ์มันหาซื้อได้ง่ายด้วยแหละ ต่างกับเมื่อก่อนนะครับ ที่จะต้องแบบ โอ้ย ต้องไปซื้อร้านอะไร ไทยวัสดุนู่นนี่นั่นนะครับ หาซื้อยากครับสำหรับคนที่อยู่ชนบทแบบผมเนาะ เนี่ยครับ อันนี้ก็เป็นค้างฟักทอง ดูตรงนี้ เนี่ยครับ กำลังติดนะ มันเป็นฟักทองดัมเบลอะไรสักอย่าง ครับผม กำลังติดดอก ดอกพวกนี้ก็เอาไปแกงอ่อมได้นะครับ ดอกที่ไม่มีผลเนาะ พวกยอดพวกอะไรที่ตัดออกนะครับ ก็เอาไปแกงอ่อม สลัดนะครับ อันนี้ก็ใช้ในร้านใช้ทำเมนู กินกับหมูย่างนะครับ ลูกค้าจะชอบมากเลย request ตลอด แต่ปลูกน้อยนะครับ อันนี้ทดลองปลูก ฤดูฝนลองดูว่ามันจะติดไหมนะครับ โรงเรือนก็มีประมาณนี้ครับรกๆอยู่ เดี๋ยวค่อยเก็บ เนาะปล่อยรกไปก่อนช่วงนี้ผมมีเวลาว่างแค่วันอาทิตย์วันเดียวนะครับ วันเสาร์ตอนเช้าเพราะว่า ก็ต้อง ขายของ ทำกับข้าวด้วยนะครับ ก็ว่างแค่วันอาทิตย์วันอาทิตย์อยู่ร้านก็ค่อยได้ลงสวนนะครับ นี่ครับ อันนี้ไดกิบอ เคลนะครับ ตัวนี้เป็น Scarlet แต่สังเกตว่าผมเพิ่งเอาออกแดดไปเมื่อวานนี้แล้วมันไม่มีแดดนะครับ ปกติ Scarlet ผมจะเพาะในใต้สแลนแล้วก็เอาออกแดดเพื่อที่จะทำสีใบให้เขาม่วงนะครับ ม่วงเข้มเลยนะครับผมถ้าไม่โดนแดดเลยเนี่ย ถ้าเอาไว้ใต้สแลน มากเกินไปนะครับ ใบเขาก็จะเขียวแบบนี้ <laughs> นี่ก็ แปลงผักชีนะครับ นี่หว่านผักบุ้งไว้ งอกยังไม่รู้ งอกแล้วนะครับ ก็กำลังงอกเนี่ยครับก้าผักเคล ตัวนี้ก็เป็นโรสแมรี่ครับ เพิ่งออกดอกมีท่านไหนมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องเก็บเมล็ดโรสแมรี่ไหม เพิ่งออกดอกนะครับ ส่วนมากผมจะตัดกิ่งชำเนาะ ตัดกิ่งชำแบบนี้ครับ เอาควบแน่นก่อน เดี๋ยวเขาโตเดี๋ยวเขาก็อันนั้นเองนะครับ พวกนี้เขาก็จะหลุดออกไปนะครับ รอเขาแข็งแรงก่อน เนาะ นี่เป็นต้นกล้าเคลทั้งหลายนะครับ ว่าจะ ทำเป็นเซตขายอยู่นะครับ หนึ่งเซตก็จะมีตัวนี้ ครับ ตัวนี้เป็น Queen Kale แล้วก็ ลาซินาโต้แล้วก็ Scarlet ครับทำเป็นเซต299ใครสนใจก็ฟรีส่งนะครับ สนใจก็ทักมาเด้อ มีพร้อมส่งอยู่นะ เป็นต้นเพาะกล้าถุงดำครับ อันนี้ต้นไทม์ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ สวน กำลังเร่งทำอยู่ มัน <laughs> เวลาน้อยนะครับ ก็ต้องทำวันนี้ก็เสาร์นี้ก็ว่าจะได้ตัดหญ้าเนี่ย ครับโรงเรือนก็จะประมาณนี้โรงเรือนนี้ทนแดดทนฝนมากนะครับ ลมพายุมาไม่รู้กี่รอบเขาก็ยังยืนอยู่ได้ <laughs> ดูแบบโครงสร้างกระโหลงโป้งมากแต่มันอยู่ได้นะครับ เนี่ย เวลาลมตีเนี่ย ผ้าใบไอ้ผ้าอันนี้ผมก็ไม่ได้ล็อกแน่นนะครับเขาก็จะหลุดออกไปแล้วก็ค่อยมาประกอบใหม่เพื่อที่ไม่ให้มันลังโครง ถ้าลังมากนะครับลมจะหอบออกไปหมดทั้งโรงเรือนนะครับ ก็ประมาณนี้เลยโอ้ยุงเยอะมากนะครับ อันนี้คือพุ่มโหระพา ซึ่งใหญ่มากครับ ปลูกที่เดียวนะครับ ตัดกินได้ ยาวๆเลยสำหรับโหระพาแล้วก็กะเพรานะครับ ก็แค่เราตัดดอกพวกนี้ออกเนี่ย เล็มดอกเขาออกเรื่อยๆนะครับ ไม่ให้ต้นเขาโทรมนะ อันนี้ก็เป็นค้าง ฟักทองเหมือนกันนะครับ ใบใหญ่มาก โอเคครับผม ฤดูฝนปลูกจะค่อนข้างยากหน่อยจะต้องฉีดพ่นชีวพันธุ์มันฉีดพ่นเลยครับไม่งั้น เอาไม่อยู่นะครับ ทั้งเชื้อราทั้งหนอน เยอะมากครับช่วงนี้หนอนน่าจะระบาดทุกพื้นที่นะ ผมเห็นหลายๆท่านบ่นครับ ระบาดหนักเลยอะ่ะของผมเคลโดนวันเดียวไปพุนหมดเลย ส่วนแปลงนี้นะครับ เดี๋ยวว่าจะมาทำคลิปให้ดูนะ ผมจะหมักดินนะ ด้วยนี่แหละ แบบ permaculture นะครับ ไม่รู้พูดถูกก็เปล่าในภาษาอังกฤษ permaculture นั่นแหละ จะมีพวกเศษไม้เศษหญ้าเศษอะไรนะครับถมๆกันไว้ แล้วผมก็จะเอา เค้กอ้อยแล้วก็ ปุ๋ยคอกมาถมอีกทีหนึ่งครับ แล้วก็หมักไว้สักประมาณ1 ปีค่อยมาใช้ เป็นปุ๋ยได้ด้วยนะครับ เป็น ดินหมักได้ด้วยนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับผม สำหรับสวนฤดูฝนผมก็จะรกๆหน่อย เดี๋ยวสักหน่อยก็จะทำให้มัน ดูดีและสะอาดขึ้น แล้วก็ทำให้มันเป็นเชิงแบบเกษตรเชิงท่องเที่ยวมากขึ้นครับ เพื่อเปิดสวนให้ท่านที่สนใจเข้ามา ชมสวนนะครับ แต่ช่วงนี้ขอปรับปรุงอะไรหลายๆอย่างก่อนนะครับผม ในพื้นที่แค่ประมาณ กี่งานเนี่ย ไม่กี่งานนะครับ ข้างบ้าน ครับ ประมาณนี้แหละ เนาะ ครับ พื้นที่ของความสุข <laughs> พอได้อยู่ในสวนแล้วก็ไม่อยากออกไปไหนครับผม โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับผม